สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้นะฮะเราก็จะมาพากินชาบูกันอีกครั้งนะครับไม่ใช่อีกครั้งอีกครั้งแรกดีกว่าเพอเมื่อครั้งก่อนผมกินไส้หมูคากิไปนะครับคราวนี้จะเป็นชาบู แจ่วฮ้อนคีโตฮะซึ่งเน้นโปรตีนฮะซึ่งเป็นโปรตีนเป็นเนื้อหมูนะฮะแล้วก็ผักไฟเบอร์ นะครับสูตรคีโตครับ ผมก็ได้สั่งซื้อเครื่องปรุง ของคีโตในอินเทอร์เน็ตนะฮะเพื่อมาทำเป็นชาบู นะครับ อันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ลดความอ้วนแบบผมนะครับใช้สูตรคีโตนะฮะซึ่งคีโตใช่ว่าเราไม่มีอะไรที่กินแต่ไขมันโปรตีนอย่างเดียวฮะเราสามารถกินไฟเบอร์กินอะไรได้ด้วยครับ ซึ่งเป็นชาบูเป็นเมนูหนึ่งที่ผมโปรดปรานมากนะฮะ แต่ส่วนจริงๆก็ชอบกินปลานะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะทำเป็นชาบูปลาแล้วกันนะฮะอันนี้ผมทำเองฮะซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็ซอยหั่นซอยเนื้อ เนื้อหมูฮะแล้วก็ผักนะฮะ เพื่อที่จะเป็นการทานคีโตง่ายๆสไตล์ของผมนะฮะครูท็อปอยากเล่านะครับว่าผอมได้ยังไงนะครับ เป็น เครื่องปรุงแจ่วฮอนฮะง่ายๆง่ายๆเลยครับ ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ อืม อืม ได้ครับได้อร่อย ง่ายๆเลยเมนูคีโต อันนี้ก็เป็น หอมหอมแดงหัวหอมใหญ่ฮะจริงๆมันมีน้ำตาลนะฮะต้องระวังอย่าใช้เยอะ แต่เพื่อเราต้องการชูรสชาติเฉยๆนะครับ เพื่อต้องการชูรสชาติ แต่ก่อนน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่งทุกวันครับเดี๋ยวก็ร้อยลงมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบ้างบางวัน นี่คืองานที่กินแบบลดความอ้วนแบบง่ายๆไม่จำเป็นต้องคุมอาหาร แล้วก็ทำ ไอ เอฟ ไปด้วยฮะผมกินเที่ยง กินเที่ยง ถึงสองทุ่มฮะช่วงนั้นคือ สิบหกทับแปด ไอ เอฟ สิบหกทับแปด รสชาติค่อนข้างจืด ส่วนมากกินจืดฮะเป็นคีโตแล้วกินจืดไม่อยากกินรสจัด มีครั้งที่กินรสจัดเรารู้สึกว่าท้องไส้ไม่ไม่โอเค สำหรับท่านท่านใดที่เป็นคีโตมือใหม่ ผมแนะนำเลยครับว่า เครื่องปรุงสำคัญฮะยิ่งเกลือฮะต้องเป็นเกลือเกลือทะเลเกลือสีชมพูยิ่งดีเพราะว่า แร่ธาตุในเกลือจะได้ซึมเข้าร่างกายได้ดีฮะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยลืมบอกฮะเลยไม่ได้มีคลิปสอนเท่าไหร่ เจียวฮ้อนสูตรคีโตอร่อยนะครับ คีโตมือใหม่ ท่านต้องลองทำดู กินผักเยอะได้ไหมคีโตกินได้ครับ พืชผักใบสีเขียวนะฮะ แต่ก็ต้องดูด้วยฮะ พืชบางชนิด เอ้ย ผักบางชนิดคีโตก็ไม่สามารถทานได้ เพราะว่ามีน้ำตาลเยอะ กินเยอะไหมแต่ละวัน เอาพออิ่มครับ เอาอยู่ได้ อย่างผมทำไข่ต้มที ต้มทีสี่ห้าฟอง ลวกหมู ลวกโปรตีน ถ้าเป็นไม่ได้ผมแนะนำเลยครับ เนื้อวัวนี่สำคัญ ทำให้อยู่ท้องนาน นะครับ อร่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ อืม เน้นผักกาดผักกะหล่ำเป็นหลักฮะ ในการทานไฟเบอร์นะฮะ บางท่านทานคีโตใหม่ๆอาจจะยังไม่ชินฮะ เพราะว่าคุณเน้นไขมันและโปรตีนเยอะเกินไป ท้องไส้ยังระบบขับถ่ายไม่ชิน แต่ตอนนี้ผมเป็นระบบขับถ่ายแบบปกตินะฮะ แรกๆเดือนแรกก็มีปัญหา เป็นท้องผูกหน่อย แต่หลังๆมาชิล นะฮะ วันหยุด วันหยุดของผมส่วนมากก็จะอยู่ห้อง เดี๋ยวสักพักว่าจะไปห้องทำงานห้องพักครูที่โรงเรียนไปเอางานเอกสารเตรียมตัวทำเตรียมประเมินฮะ แล้วก็ทำข้อสอบเด็กช่วงสอบกลางภาค น่าจะมกราเดือนมกราเดือนนี้เดือนธันวาฮะ สัปดาห์ใกล้ปีใหม่นักเรียนไม่ค่อยได้เรียนหนังสือฮะกิจกรรมเยอะมากกีฬาสีวันคริสต์มาสต่างๆแต่เราก็ต้องทำงานให้เด็กเอาเพื่อเก็บคะแนนฮะ เก็บคะแนน ขอโทษคนที่ เห็นคลิปนี้ตอนดึกๆนะครับ ผมก็เคยเป็นนะ นอนดึกเปิดไปเจอคลิปกินอาหารโอ้โหโคตรทรมานเลย ต้องลุกขึ้นหาอะไรกิน <laughs> แต่ก่อนกินมาม่ากินได้ทุกวันนี้กินไม่ได้ละมันคือคาร์บคาร์โบไฮเดรตเยอะไม่ดีวันหนึ่งคาร์โบไฮเดรตไม่เกินจริงๆเขาไม่เกินสองกรัม นะ รู้สึกว่ารสชาติหอมหัวใหญ่หอมหัวแดงใหญ่จะหวาน นั่นแหละฮะเหตุผลหนึ่งทำไมชาวคีโตไม่ควรที่จะกินเพราะว่ามีน้ำตาล ขออนุญาตเอาเนื้อที่เหลือใส่หมดนะครับ ก็ เหลือใส่ด้วย โอ้ไม่ไหวครับรู้สึกหวานเกินไปเพราะใส่หัวหอมใหญ่ซื้อมานานนะฮะในตู้เย็นก็เลยอยากเอามาใส่ดูว่ามันจะโอเคไหม ไม่ไม่ให้ไม่ชอบ บางคนถามว่า เป็นคีโตเนี่ยมี cheat day ได้ไหม ผมจะบอกว่าสำหรับผมไม่มี cheat day ตั้งแต่ทำคีโตมาเจ็ดเดือนแปดเดือนนะฮะ no cheat day เลย เพราะว่าหากวันหนึ่งผมบริโภค น้ำตาลแป้งเข้าไปเนี่ยคือร่างกายเราเผาผลาญเฉพาะไขมัน เผาผลาญไขมันโปรตีน แล้วทีนี้ร่างกายเราไปเจอแป้งเจอน้ำตาลมันก็จะเก็บเป็นพลังงานฮะซึ่งก็จะ ทำให้ลดความอ้วนยากมาก ถ้าหากวันหนึ่งคุณคีโตแตกขึ้นมาเนี่ยผมแนะนำเลยว่าคุณต้องทำ fasting ร่างกายคืองดอาหารเลยครับยี่สิบสี่ชั่วโมงผมเคยนะคือแบบไปงานเลี้ยง งานเลี้ยงโต๊ะจีนแล้วไปกินข้าวขาหมู ไม่ใช่ข้าวกินขาหมูนี่แหละแล้วรู้สึกว่ามันเป็นน้ำตาลกรวดน้ำตาลทรายเยอะ ผมกลับมาน้ำหนักตัวไม่ลงเลยครับ สามสี่ วันอาทิตย์หนึ่งน้ำหนัก มีแต่ขึ้น ผมต้องทำ fasting ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามทับหนึ่งฮะคือยี่สิบสามวันหนึ่งอะกินแค่มื้อเดียว ในการ fasting ร่างกายฮะ ดังนั้น นะครับท่านใดที่เป็นคีโต ที่จะเป็นคีโตนะฮะให้ให้แนะนำเลยว่า คุณต้อง อย่าครับ อย่าเลยครับอย่าหลุดหลุดปุ๊บคือเริ่มต้นใหม่ นะฮะเหมือนเริ่มต้นใหม่มันก็จะยากยากในการที่จะ กลับมาเป็น ระบบเผาผลาญคีโต นะฮะ อันนี้ผมก็ชอบกินประมาณนี้ฮะ อร่อยนะฮะ ใครบอกว่าคีโตอาหารคีโตไม่อร่อย น้ำตาลไม่จำเป็นเลยครับ บอกเลยน้ำตาลไม่จำเป็น สำหรับผมเนี่ย น้ำ น้ำตาลไม่มีในร่างกาย เจ็ดแปด เดือนแล้ว ก็สบาย กินแค่หมูต้ม หมูลวก หมูทอด ไข่เจียว ไข่ดาว นานๆทีกินสเต็ก กินแซลมอนทีครับ อร่อยนะ ไม่ใช่ว่าอร่อย อร่อยนะ เนื้อหมูเนี่ย หมูสะโพกมาหั่นที่เนี่ย อืม แป๊บเดียวก็สุกครับ หม้อ หม้อค่อนข้างที่จะร้อนไว ร้อนไวมาก เอาจริง ตอนนี้อากาศที่สกลเมื่อเช้า สิบสอง องศา ไม่ดิ เมื่อเช้า สิบ องศา ตอนนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ องศา แต่ดูในพยากรณ์อยู่บอกเขาว่าต่ำสุด เก้า องศา โอ้ หนาวจริงๆฮะ มีลม สกลหนาวมาก บ้านน้องหนาวยัง <laughs> นะฮะ วันหยุดครับ เมนูวันหยุด ก็เลยทำกินอยู่ห้อง นะ ทำกินอยู่ห้อง อร่อยนะครับ ใช่ว่าไม่อร่อย อุ้ย ชอบครับ ผักกาด ผักกะหล่ำ ชอบ ชอบ กินนิดเดียวก็อิ่มแล้วครับ อยู่ได้ทั้งวัน ทั้งวันไหม ก็ทั้งวันอะ เดี๋ยวจันทร์นี้ไปโรงเรียนก็เป็นวันคริสต์มาสฮะ คงใส่ชุด ชุดร่วมงานฮะ สีแดง คงไม่ได้ใส่ชุดตรวจการกากี ไม่ได้ใส่ชุดตรวจการมาสองปีแล้วครับ กิจกรรมวันจันทร์เพียบ จันทร์นี้เราก็หยุด หยุดวันรัฐธรรมนูญ ครับผม จริงๆกินลวกหมูก็ได้ฮะแต่ ผมอยากกินผักด้วยอยากกินไฟเบอร์เข้าไป ช่วยในระบบย่อย อร่อยไหมครับ อร่อยด้วยกันครับ โอเคครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับขอบคุณมากๆครับที่ตามรับชมกันนะฮะอันนี้เป็นเมนูคีโตครับกินง่ายๆสไตล์ครูเมธาครูท็อปอย่างเรานะครับขอบคุณครับ